ครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปสู่พิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกนะพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นให้เป็นเศรษฐีเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปสู่พิธีกับผมพร้อมๆมาเลยนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ขลังและพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับนี่คือรอบๆมณฑลพิธีนะฮะครับจะประกอบพิธีภายณมณฑลพิธีพระอุโบสถเนี่ยครับก็จะมี ศิษยานุศิษย์และมวลมหาประชาชนที่มาร่วมในพิธีหลายพันคนนะฮะครับเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศจะเป็นต่างประเทศนะฮะครับก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยครับท่านนายอำเภอ หนองบัวระเวแล้วก็เกจิอาจารย์ที่จุดเทียนชัยก็คือหลวงปู่ขันตีวัดป่าม่วงไข่จังหวัดเลยนะฮะท่านจะมาเป็นประธานจุดเทียนชัยแล้วก็จะมีพระสวดคาถามหาพุทธาภิเษกครับนี่คือท่านนายอำเภอหนองบัวระเวท่านเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะครับเสร็จแล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์มาจุดเทียนชัยพระก็จะสวดคาถามหาพุทธาภิเษกนะฮะพระเกจิอาจารย์องค์ที่จุดเทียนชัยคือหลวงปู่ขันตีวัดป่าม่วงขาวม่วงไข่นะฮะจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเลยนะฮะท่านจะมาเป็นประธานจุดเทียนชัยนะฮะและเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอาจารย์จิตแล้วก็พระภาวนาจารย์ก็จะมาสวดคาถาครับนี่คือหลวงปู่ขันตีนะฮะวัดป่าม่วงไข่จังหวัดเลยนะฮะท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยครับจากนั้นก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นี่คือพระที่สวดคาถามหาพุทธาภิเษกเราให้ไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะครับก็สวดอะไรนะฮะครับ
โส โน ภะคะวาเนคขมะปะระ ถปาลเหสัมปันโน เนสังสยังโสโค ภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะวาปัญญาอุปปา สัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะ ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโนเนสังส โสโคโนภะคะวาวิริยอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะวาวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโคโนภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาขันติอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาขันติปรมาถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาสัจจอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โน ภะคะวาสัจจปรมาถปารมีสัมปันโนเน สยังโส โน ภะคะวา อธิฐานปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ภะคะวา อธิฐานอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวา อธิฐานปรมาถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาเมตตาภาระ สัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาเมตตาปรมาถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาอุเบกขาปรมาถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาทัสสะอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาทัสสะปรมาถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะ วาสมเตสบารมีสัมปันโน
พระ <coughs> สวดคาถามหาพระพิเศษนะฮะ ครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะมีพระพาราจารย์ที่สวดแล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับวัตถุมงคลของวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะฮะมีพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นให้เป็นเศรษฐีนะฮะครับก็จะมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะเนื้อสำริดนะฮะท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามบูชาได้ครับเงินรายได้ก็ร่วมกันสร้างพระอุโบสถที่กำลังดำเนินการก่อสร้างและก็ถาวรวัตถุภายในวัดให้มีความแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนานะฮะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายวิเชียรจันทรโนไทยท่านก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะพร้อมทั้งนายอำเภอของหนองบัวระเวนะฮะท่านก็มาเป็น ประธานจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะครับท่านพระครูสุวิมลภาวนาคุณหลวงพ่อหลวงปู่จือครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับพบได้ตลอดเวลาเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากไปด้วยเมตตานะฮะวัตถุมงคลก็จะมีหลากหลายนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านโทรศัพท์ไปสอบถามหรือท่านจะสอบถามเส้นทางก็ไปได้ครับที่วัดเขาตะเงาะอุดมพรนะฮะครับอยู่ที่ ตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวนี่คือหลวงพ่อจือนะฮะครับท่านพระครูสุวิมลภาวนาคุณนะฮะก็ถือว่าเป็นพระสุปฏิปันโนครับเป็นเกจิอาจารย์เป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะครับจังหวัดขอนแก่นโด่งดังมากนะฮะแล้วหลวงพ่อ จือหรือพระครูสุวิมลภาวนาคุณนี่ก็ถือว่าเป็นพระกรรมฐานเป็นพระสุปฏิปันโนนะฮะครับและวัดนี้ก็อยู่ เรียกว่าอยู่ในตัวเมืองเหมือนกันนะฮะครับแต่เป็นตำบลหนองบัวระเวหรืออำเภอหนองบัวระเวนะฮะครับก็จะมีถมที่สูงขึ้นไปนะฮะนี่คือพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นให้เป็นเศรษฐีนะฮะครับก็วัตถุมงคลทั้งหมดก็ได้เสร็จเรียบร้อยครับมีหมายเลขมีโค้ด ครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดนี่ครับดับเทียนชัยนะฮะครับก็โดยพระครูสุวิมลภาวนาคุณหลวงพ่อจือนะฮะครับท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็จะถวายใบพลูครับให้กับหลวงพ่อจือหรือท่านพระครูสุวิมลภาวนาคุณนะคือดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรให้มารายหายสิ้นนะฮะครับประเด็นเชิญทุกท่านนะฮะวัตถุมงคลชุดนี้ต้องใช้คำว่าถูกต้องตามพิธีการทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลิกผานาที เรียกว่าครบทุกประการเลยนะฮะแล้วก็จะมีสวดเจริญพุทธมนต์หรือจะเป็นธรรมจักรหรือบทมนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีสวดคาถามหาพุทธาภิเษกและจะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นะฮะครับท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย ท่านเป็นผู้ว่าจังหวัดชัยภูมิท่านก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะแล้วก็พร้อมทั้งนายอำเภอนะฮะครับหลังจากเสร็จพิธี ต้องใช้คำว่า ชลมุนวุ่นวายแม้แต่พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นะฮะทุกคนต้องการสายศีลต้องการสายศีลนะฮะครับที่ผ่านจากพระเกจิอาจารย์ที่ภาวนาอธิษฐานจิตนะฮะเพื่อนำเอาไปผูกข้อมือเอาไปผูกบ้านเอาไปผูกรถนะฮะเพื่อป้องกันเสนียดจังไรป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็เพิ่มพูนในเรื่องของเมตตามหานิยมเพิ่มพูนในเรื่องของลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะครับเป็นธรรมดาทุกที่ทุกคนปรารถนาเพราะพิธีอย่างนี้สายศีลนี่ต้องใช้คำว่าได้มงคลนะฮะได้อย่างเดียวจะคิดจะทำอะไรก็ได้หมดทุกประการแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจังไรในเมื่อที่เข้ามาสู่พิธีแบบนี้นะฮะต้องใช้คำว่าสุดยอดสุดๆเลยนะฮะครับวัตถุมงคลก็เรียนเชิญทุกท่าน ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามหรือจะไปบูชาได้ที่วัดเขาตะเงาะอุดมพรตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะฮะครับนี่ก็จะมี เรียกว่ามีญาติศรัทธาธรรมที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะครับก็มีความศรัทธามีความเชื่อมีความเคารพรักแล้วก็นับถือท่านพระครูสุวิมลภาวนาคุณแล้วก็พระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นะฮะครับนี่ครับขนาดหลวงพ่อ ขันตีนะฮะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ดังวัดป่าม่วงไข่จังหวัดเลยท่านยังต้องนำสายสิญจน์ครับเพื่อเอาไปฝากศิษยานุศิษย์ก็ถือว่าพิธีอันนี้ต้องใช้คำว่าสุดยอดสุดๆนะฮะวัตถุมงคลครับก็จะมีพระกิ่งพระชัยวัดก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับก็ไปบูชาได้หรือโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ดีนอกดีใน ครับก็จะมีแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุต่างๆนะฮะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่อุดมไปด้วย เรียกว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและก็เทวคุณนี่พร้อมทุกประการนะฮะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีบวงสรวงหรือจะเป็นพิธี มหาพุทธาเทวาภิเษกครับก็เสร็จแล้วก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่พระเกจิอาจารย์ที่ท่านเมตตาให้ถ่ายภาพไว้เป็นประวัติศาสตร์นะฮะพระเกจิอาจารย์ที่มาประกอบพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกนะฮะครับพระกิ่งพระชัยวัฒน์ให้เป็นเศรษฐีนะฮะพร้อมด้วยคณะกรรมการการจัดสร้างก็เรียนเชิญทุกท่านครับเงินทุกบาททุกตังก็ร่วมกันสร้างพระโวสถนะฮะครับแล้วก็พระกิ่งชุดนี้ทุกองค์มีโค้ดมีหมายเลขนะฮะครับก็จะมีเนื้อทองคำจะมีเนื้อเงินจะมีเนื้อสำริดจะมีเนื้อนวโลหะนะฮะครับผมไม่ทราบว่ามีเนื้ออะไรที่จะหลงเหลือบ้างท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปที่วัด เขาตะเงาะอุดมพรนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปดูพระกิ่งแล้วก็พระชัยวัดรุ่นให้เป็นเศรษฐีกันชัดๆนะฮะแล้วท่านก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยเริ่มจากเนื้อทองคำนะฮะเนื้อทองคำนี่ก็เป็นทองคำบริสุทธิ์นะฮะครับได้ประกอบพิธีเททองรอนำเลิกเป็นช่อแล้วก็นำมาตัดมาแต่งแล้วก็บรรจุเม็ดพระกิ่งแล้วก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นเป็นเบอร์ของวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะฮะครับก็จะเป็นพระกิ่งรุ่นให้เป็นเศรษฐีนะฮะครับอันนี้ก็คือพระชัยวัฒน์ ชัยก็คือชัยชนะชนะทุกอย่างครับชนะโรคภัยไข้เจ็บชนะความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรนะฮะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะครับก็เป็นพระมารวิชัยเป็นพระสะดุ้งมารนะฮะนี่เนื้อทองคำนะฮะครับก็จะมีเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อเงินนี่คือเนื้อเงินพระกิ่งให้เป็นเศรษฐีเป็นเนื้อเงินนะฮะครับแล้วก็จะบรรจุเม็ดกิ่งข้างในแล้วก็จะมีหมายเลขแล้วก็จะมีโค้ดนี่คือพระชัยวัฒน์นะฮะครับก็เป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะฮะครับแล้วก็นี่คือเนื้อสำริดสำริดก็จะมีสำริดศักดิ์สำริดเดชสำริดผลนะฮะครับสำริดก็มีส่วนผสมของแผ่นยันแผ่นจานหรือจะเป็นแร่ธาตุต่างๆนะฮะครับก็นี่คือพระชัยวัฒน์ครับก็รุ่นให้เป็นเศรษฐีครับก็จัดสร้างโดยวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะฮะพระครูสุวิมลภาวนาคุณหลวงพ่อจื่อท่านเป็นประธานปลุกเสกเป็นประธานจัดสร้างเพื่อนำเงินรายได้ไปร่วมกันสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ที่ขณะนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่และก็ถาวรวัตถุภายในวัดให้มีความแข็งแรงและเจริญรุ่งเรืองที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองและแข็งแรงครับก็เรียนเชิญทุกท่านที่วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะฮะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับวัตถุมงคลทั้งหมดครับก็จะมีโค้ดจะมีหมายเลขนะฮะก่อนที่จะมาเป็นวัตถุมงคลนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านก่อนที่จะมาเป็นวัตถุมงคลเนี่ยครับก็จะมีแผ่นยันแผ่นจานที่ทางวัดเขาตะเงาะอุดมพรคณะผู้ดำเนินการจัดสร้างนะฮะจะต้องไปเสาะแสวงหาแผ่นยันแผ่นจานจากพระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะทั่วประเทศไทยแล้วก็มีชนวนต่างๆหรือจะเป็นมวลสารไม่ว่าจะเป็นมวลสารชนวนจากพิธีเก่าพิธีใหม่นะหรือจะเป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลครับเหล็กน้ำพีจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะมีความเชื่อว่าถ้านำมาเป็นส่วนผสมแล้วนะฮะจะทำให้วัตถุมงคลเนี่ยหรือจะเป็นโลหะธาตุเนี่ยมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับหรือจะเป็นพวก สังฆวานนอนสังฆวานอนบางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าสังฆวานอนคืออะไรนะฮะสังฆวานอนคือตะปูเป็นโลหะที่ตอกตามเมืองต่างๆหรือตามพระปางตามเจดีย์นะฮะมีความเชื่อกันว่าถ้าตอกไปแล้ว สถานที่แบบนั้นไม่มีฟ้าผ่าเป็นที่กันฟ้าผ่าและเป็นที่รับพลังจากจักรวาลเวลาฟ้าแลบเนี่ยสังเกตไหมครับมันจะเข้าไปเลยนะจึงยอดพระปางมีเส้นมีสายเข้าไปเลยนะนี่คือเหล่าทวยเทพเทวดาที่รวมพลังกันมาเพื่อที่จะมาบรรจุอยู่ในตะปูสังฆวานรหรือโลหะธาตุต่างๆนะฮะหรือยอดนพสูตรนพสูตรนะมาปัจจุบันการสร้างวัตถุมงคลครับไม่ว่าจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคไหนสมัยไหนนิยมนำมาเป็นส่วนผสมนะฮะกับแผ่นยันจะมีณ108โม24หรือว่าเกจิอาจารย์แต่ละองค์ที่จะเขียนอะไรลงไปนะบางองค์ก็เขียนนะโมพุทธายะหรือนะมะพะทะหรือจะเป็นธาตุทั้งสี่หรือจะเป็นคาถาแต่ละตัวนะฮะเพื่อนำมาหล่อหลอมและไฟที่นำมาสวมก็จากไม้ที่เป็นมงคลนะฮะไม้ขนุนไม้มะขามไม้มะยมแต่ละอย่างมันจะมีความหมายหมดเลยครับไม้มะขามก็ วัตถุมงคลชุดนี้ครับพวกที่คิดไม่ดีคิดร้ายก็จะเกรงขามนะฮะไม้มะยมก็วัตถุมงคลชุดนี้ผู้นำไปพกพาราตนาติดตัวก็จะเป็น มนต์มหานิยมมหาเสน่ห์นะฮะไม้ขนุน ก็จะมีคนสนับสนุนเกื้อหนุนจุนเจือเวลาท่านประกอบสัมมาชีพใดๆนะฮะครับมาท้ายรายการนะฮะเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งจิตตั้งใจรับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากท่านพระครูสุวิมลภาวนาคุณนะฮะหรือหลวงพ่อจื่อนะฮะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังสายวิปัสสนากรรมฐานนะเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะฮะขอเรียนเชิญทุกท่านรับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตดินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามะณีโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปตายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง